รู้สึกขอบคุณกับชีวิต ขอบคุณกับ ทุกความรู้สึกทุกลมหายใจ ที่ทำให้เรากลับมารู้สึกกับตัวเองอย่างแท้จริง ไม่ใช่เพียงแค่การมีชีวิตอยู่ เพื่อเอาตัวรอดไปวันๆ ไม่ใช่เรื่องการ เลี้ยงชีวิต หรือการ ทำมาหากินหรือการใช้ชีวิตเพื่อเรา ค้นพบกับความสุขหรือชีวิตที่แท้จริงเท่านั้น แต่คือการค้นพบศาสตร์ลับของการเกิดมาเป็นมนุษย์ ของการใช้ชีวิตแบบคนที่โชคดี แบบคนที่มีความสุข ที่เริ่มต้นจากความรู้สึกของหัวใจที่ทรงพลัง มันคือจิตวิญญาณของความสำเร็จ ที่เราจะรู้สึกกับตัวเองได้ทุกๆลมหายใจ เริ่มต้นจากความรู้สึก ที่กลับมายอมรับและเห็นคุณค่าของตัวเอง รักและศรัทธาในสิ่งที่เราเป็น และมีความรู้สึกถึงชีวิตที่ทรงพลังจากหัวใจที่กำลังสั่นสะเทือนออกมา ออกจากโลกวัตถุ ให้คุณค่าของชีวิต โดยการใช้เงินหรือใช้วัตถุ เพื่อจะสั่นสะเทือนอานุภาพของความสำเร็จหรือความสุข ในรูปแบบของชีวิตที่แท้จริง ที่เราสามารถแบ่งปันและคืนสู่โลก และสังคมให้กับผู้คนได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด